สำนักงานปปท.มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางบวกเยอะ เราไม่สามารถจะไปแก้ไขปัญหาของประเทศได้ โดยที่ไม่ได้รับความร่วมมือจากคนไทยทั้งหมด ย้อนหลังกลับไปนะครับไม่มีคนรู้จักคำว่าประพฤติมิชอบ ทุกๆประพฤติมิชอบนำไปสู่การทุจริตทำอย่างไรดีเราจะป้องปราม คือเราต้องการจะตัดไฟเสียแต่ตั้งต้นลม สวัสดีครับ ผมภูมิวิศาล เกษมศุข ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือที่เรียกว่าสำนักงานปปท.ครับ สำหรับบทบาทของสำนักงานปปท.นะครับ เราตั้งมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาสำนักงานปปท.มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางบวกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจหรือหน้าที่ เรามีการศึกษา เรามีการวิเคราะห์นำสิ่งต่างๆ ที่อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็ค่อยๆมาแทรก แล้วก็ค่อยๆมาเสริมใส่ ย้อนหลังกลับไปนะครับไม่มีคนรู้จักคำว่าประพฤติมิชอบ ทุกๆประพฤติมิชอบนำไปสู่การทุจริต ซึ่งคำว่าประพฤติมิชอบเองเนี่ยเป็นการต่อยอดมาจากแนวคิดของ ยู เอ็น ประเทศไทยเราเองเนี่ยเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น เพราะฉะนั้นเราก็นำแนวคิดของเขามาต่อยอดว่าทำอย่างไรดีเราจะป้องปราม คือเราต้องการจะตัดไฟเสียแต่ตั้งต้นลม ไม่อยากจะให้ไปรอให้เกิดการทุจริต เพราะฉะนั้นคำว่าประพฤติมิชอบคืออำนาจ แล้วก็หน้าที่ใหม่ของสำนักงานปปท.ที่จะลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เป็นบริบทเป็นมิติใหม่ของการทำงานของสำนักงานปปท.สิ่งหนึ่งที่วันนี้เราต้องพูดกันถึงเรื่องของความท้าทายนะครับ ความท้าทายเป็นสิ่งที่ลำบากและยากนะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะไม่ยากเกินไปถ้าเราได้รับความร่วมมือจากทุกอนูของประชากรชาวไทยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเห็นว่าการทุจริตเป็นปัญหาของประเทศ เป็นปัญหาของทุกๆคนที่ต้องมาร่วมมือกัน สำนักงานปปท.เป็นหน่วยงานภาครัฐก็ตาม เรามีกำลังพล เรามีงบประมาณในจำนวนที่จำกัด เราไม่สามารถจะไปแก้ไขปัญหาของประเทศได้ โดยที่ไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนหรือพลเมืองของคนไทยทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ทุกคนมาร่วมมือร่วมใจกัน ผมว่าอีกไม่นานภาพรวมของประเทศเราก็จะสวยงามขึ้น ก็จะเห็นการทุจริตที่ลดน้อยลง อันนี้เป็นความท้าทายที่พวกเราต้องร่วมมือร่วมใจกันดำเนินการ สามช่องทางหลักของการแจ้งเบาะแสให้กับสำนักงานปปท.นะครับ ช่องทางแรกเลยเรามีฮอตไลน์หมายเลข หนึ่งสองศูนย์หก ช่องทางหนึ่งก็คือเดินทางเข้ามาเลยมาที่สำนักงานปปท.ที่ตั้งอยู่ที่อาคารซอฟต์แวร์พาร์คบนถนนแจ้งวัฒนะ ตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ มาง่ายนะครับ มาสะดวก จะเดินทางมาด้วยตัวเอง จะเป็นรถไฟฟ้าก็สถานีก็อยู่ข้างหน้าตึกที่ทำการของเราลงมาถึงก็เดินเข้ามาแจ้งได้ สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการส่งหนังสือเข้ามาร้องเรียน เวลาท่านส่งหนังสือเข้ามาร้องเรียนเนี่ยนะครับ สำนักงานปปท.ไม่สนใจว่าท่านจะเป็นใคร แต่สิ่งที่เราสนใจคือพฤติการพฤติกรรมของการกระทำความผิด จากตรงนั้นเองเนี่ยเราสามารถไปต่อยอดและเราก็สามารถไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็สามารถนำพฤติการหรือพฤติกรรมนั้นเนี่ยไปต่อยอด แล้วก็เข้าบังคับใช้กฎหมายกับคนที่กระทำความผิดได้ ข้าราชการทุกคนเนี่ยมีอำนาจและหน้าที่ อำนาจและหน้าที่เนี่ยถ้าท่านทำทำไม่เต็มที่เขาเรียกละเลย ถ้าท่านไม่ทำซะเลยเขาเรียกว่าละเว้น ถ้าท่านคิดว่าท่านเองได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติ เลือกปฏิบัติ และละเว้นการปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่คนคนนั้นนะครับ ท่านสามารถร้องเรียนได้เลย อันนี้เป็นหน้าที่ของสำนักงานปปท.ที่จะลงไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากการปฏิบัติหรือเลือกปฏิบัติ วันนี้เรามีความร่วมมือนะครับพัฒนาไปในทิศทางบวกมาก จะเห็นได้ว่าวันนี้ภาคพลเรือนเนี่ยให้ความสนใจในการแก้ไขปัญหาการทุจริตเป็นอย่างดี ธุรกิจซึ่งเป็นภาคที่สำคัญที่สุด เพราะภาคธุรกิจคือภาคที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเรา ถ้าตราบใดที่ยังมีการทุจริตอยู่ เศรษฐกิจของประเทศเรามันไม่เจริญหรอก มีการรวมตัวกันของสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทย หรือที่เรียกว่าไทย ไอ โอ ดี มีการพัฒนาความรู้เพิ่มทักษะแลกเปลี่ยนทักษะตลอดจนประสบการณ์ต่างๆ ถือเป็นโอกาสอันดีและเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ที่วันนี้ทุกคนจะมารวมตัวกันในการแก้ไขปัญหาการทุจริตครับ